ตรวจสุขภาพ แล้วก็ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพแก่ประชาชนนะคะ ซึ่งได้จัดต่อเนื่องมาทุกปีนะคะ ผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาลนะคะ พยาบาล ทันตบุคลากร ต่อไปจะเป็นการถวายพานดอกไม้
ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านชยันศิริมาศที่เคารพ กับผม ทันตสาธารณสุข และวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัด ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีวันนี้ สืบเนื่องด้วยคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้วันที่ 21 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และถือเป็นวันพยาบาล วันทันตสาธารณสุข วันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ ตั้งแต่ปี 2533 เป็นต้นมา สำหรับในปี 2558 ได้กำหนดระยะเวลาการจัดกิจกรรมในวันที่ 19 ถึง 23 ตุลาคม 2558 ในนามขององค์กรของผู้ประกอบวิชาชีพดังกล่าว ถือเป็นสิริมงคลอันสูงสุด ที่ได้ร่วมทำกิจกรรมร้อยดวงใจถวายไท้สมเด็จย่า เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ทรงมีต่อองค์กรวิชาชีพและพสกนิกรชาวไทย โดยทั่วหน้า จังหวัดร้อยเอ็ดโดยองค์กรพยาบาล ทันตสาธารณสุข สังคมสงเคราะห์ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไป และจัดนิทรรศการการเผยแพร่ความรู้ด้วยการจัดนิทรรศการให้บริการคำปรึกษาด้านสุขภาพ ในการดูแลสุขภาพ ผู้สูงอายุ การตรวจสุขภาพฟัน โดยไม่คิดมูลค่า การรักษาวัฒนธรรมจริยธรรมอันดีในระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 ตุลาคม 2558 ณ สถานบริการ ทั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด โรงพยาบาลทุกแห่งในจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอทุกอำเภอ อสม.ทุกคุ้ม กลุ่มพ่อค้าประชาชนและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดทุกคน บัดนี้กระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้กล่าวเปิดการจัดกิจกรรมตามโครงการและกล่าวอาศิรวาทราชสดุดีเนื่องในวันพยาบาล วันทันตสาธารณสุข วันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติขอกราบเรียนเชิญครับ
อุทิศพระองค์ทรงงาน ป่าดอยเขาสู ตระหง่านบุกแดนทุรกันดารไม่ครั่นคราม ดอยทั้งปวงแม่ฟ้าหลวง2,000 ภูเขา ทุกลูกแม่ฟ้าหลวง พระกรุณา ข้ามฟ้าข้ามดอยดอยเห็นเด่นงาม ดอยตุงสยามรายหมายถึงองค์ สมเด็จย่า คู่ฟ้าเหนือท้องไกลรอง นีศรีนครินทร์ ที่คุณท่วมฟ้า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมิ่ง ก็ท่านดร.ชนิตาสุมาศนะคะท่านจะได้มอบทุนทรัพย์นะคะเพื่อการสาธารณกุศลดังนี้นะคะสำหรับ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ทั้งสองท่านเลยนะคะ จะมอบเงินสวัสดิการเยี่ยมไข้เจ้าหน้าที่ทางการพยาบาลโรงพยาบาลร้อยเอ็ดจำนวน 3,000 บาทขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดท่านนายแพทย์เกรียงไกรโกวิททางกูลเป็นผู้รับมอบค่ะ ค่ะนอกจาก สวัสดิการเยี่ยมไข้เจ้าหน้าที่ทางการพยาบาลแล้วนะคะ ทั้งสองท่านนะคะก็จะมอบเงินสมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะโรงพยาบาลร้อยเอ็ดด้วยนะคะ ค่ะก็ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้รับอีกนะคะเป็นจำนวนเงิน 3,000 บาทเช่นกันค่ะ ค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมีอีกนะคะท่านยังมอบเงินสมทบทุนการศึกษานักเรียนพยาบาลโรงพยาบาลร้อยเอ็ดอีกเป็นจำนวนเงิน 3,000 บาทค่ะ ค่ะท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะเป็นผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลที่เป็นแบบอย่างให้พวกเรานะคะได้ดำเนินรอยตามนะคะ ค่ะต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านได้ให้เกียรติรับมอบทุนในครั้งนี้และลำดับสุดท้ายนะคะจะเป็นการมอบเงินสวัสดิการแก่สมาชิกชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะขอเรียนเชิญประธานชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะคุณจำเนียนสารโภคค่ะท่านก็เป็นอดีตพยาบาลเหมือนกันนะคะที่จะมารับมอบทุนในวันนี้นะคะนอกจากว่าเกษียณไปแล้วท่านก็ยัง บำเพ็ญตนเป็นประโยชน์นะคะทั้งทางเหล่ากาชาดแล้วก็ท่านเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านดร.ปริดาเฉลิมแสนแล้วก็ดร.ชนิตาสุมมาศเป็นอย่างสูงค่ะที่ท่านได้มีจิตเป็นกุศลได้มอบเงินเพื่อเป็นสาธารณกุศลในวันนี้ค่ะในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านประธานท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะได้ร่วมกันบันทึกภาพรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะท่านนายแพทย์ผู้ประกอบวิชาชีพทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมกันจัดงานท่านประธานนะคะและแขกผู้มีเกียรติเชิญแขกผู้มีเกียรติไปยืนรอเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวท่านประธานจะร้อนค่ะ